เหตุผลของการจากลาจากกันและกัน สักวันเธอคงเข้าใจเอง ให้เพลงนี้เป็นพยานแห่งรัก เมื่อเรานั้นเหงาใจ แค่คิดสองเราจากกันเหนื่อยใจเหลือเกิน ให้มันเป็นอย่างนี้เลย จำเป็นต้องเอ่ยปากแม้ไม่อยากลา ไม่ต้องร้องไห้ออกมา หากชีวิตนี้ขาดฉันไป ฉันคงอยู่ อาจไม่ใช่ตัวเป็นหัวใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจนั้นยังรัก เธอมีค่าพอที่ฉันจะลืม ความทรงจำครั้งนี้ไม่มีลืม ก็รู้ที่ผ่านมาจากคนคุ้นเคย และมีกันและกันเหมือนใครๆ ต่อจากนี้ไปไม่มีอีกแล้วที่เราใกล้ชิดกัน ก็รู้ว่าสองเราจากกันนั่นคือน้ำตา แต่เวลามันรักษาใจ และเป็นเครื่องบอกกล่าว ฉันคงต้องลา ไม่ต้องร้องไห้ออกมา หากชีวิตนี้ขาดฉันไป ฉันคงอยู่ อาจไม่ใช่ตัวเป็นหัวใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจนั้นยังรัก เธอมีค่าเกินที่ฉันจะ ความทรงจำครั้งนี้ไม่มีลืม จะให้ลบล้างล้างไปจากใจ ไม่มีวันจะลืมกัน ไม่มีวันจะลืมกัน ไม่มีวันเลือนหายไปจากใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจนั้นยังรัก ต่อให้ตัวต้องตายและเจออะไร ความทรงจำครั้งนี้ไม่มีเลือน